ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคมจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในชาวราศีพฤษภต้องบอกว่าในดวงชะตาของท่าน ในเรื่องของการเงินเนี่ยอยากลงทุนอยากทำไอ้นู่นไอ้นี่โปรเจกต์มาแล้วโอ้โหแต่แบบ ใช้เงินเยอะอะแล้วก็ต้องลงทุนค่อนข้างเยอะเงินก็มีอยู่จำกัดเหลือเกินนะ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องให้ต้องจ่าย จ่ายค่ารถซ่อมรถค่าประกันทะเบียนอะไรเงี้ยเกี่ยวกับพวกยานพาหนะนะคะใครที่เป็นองค์กรให้ระมัดระวังลูกน้องจะนำเรื่องราวมาให้นะคะเพราะฉะนั้น ไหว้แม่ย่านางรถให้ดีนะขอพรองค์เทพเทวาได้ออดิโคโลนไปก็ฉีดนะคะในรถให้แม่ย่านางโอ้ยเมตตาเถอะอย่าให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าอย่าให้ต้องรถเสียต้องจ่ายเงินอย่างเงี้ยเพราะในชาวราศีพฤษภจะเจอ บรรยากาศพวกนี้อยู่นะแล้วก็ต้องบอกว่า คุณจะต้องตั้งรับให้ดีเพราะในสิบทิศของคุณปัญหามารอบเลย อืมเห็นใจในชาวราศีพฤษภมากๆนะคะปัญหามาเยอะให้แก้ไขนะแต่ก็ถึงเวลาจะมีคนมาช่วยและคุณจะฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่คำว่าฟอร์มทีมนะอันนี้หมายถึงองค์กรแต่ ถ้าเป็นบุคคลคุณจะเจอในลักษณะแทงข้างหลังคนไม่ซื่อสัตย์คนหักหลังคุณแต่เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะสรรสร้างนำคนใหม่ๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเองเพราะฉะนั้นอะไรไม่ดีมันก็จะออกไปกับไปจากชีวิตแล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภก็จะเป็นราศีที่ อยู่ในเกณฑ์ที่สัปดาห์นี้ระมัดระวังทั้งในเรื่องคนเรื่องของเสียหายและก็เรื่องรายจ่ายและเรื่องอุบัติเหตุนะคะใครเกิดราศีพฤษภหรือใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะหรือไลฟ์นี้อยู่ พิมพ์ทะเบียนรถมาเลขอะไรบ้างนะคะเลขเลขสี่ตัวสามตัวหลัง พิมพ์เข้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะจะอ่านให้ให้ให้ฟังเนาะก็พฤษภต้องบอกเลยว่าเหมือนเราเดินทางอะแล้วก็ไป รับพลังอะไรต่างๆที่มันอยู่ตามข้างทางเข้ามาจะแนะนำว่า มีน้ำพระพุทธมนต์นะคะก็ผสมตอนที่เราล้างรถช่วยได้นะแล้วก็นำออดิโคโรนของภูมิราภิรมย์นะคะไปฉีดในรถเพื่อคลีนพลังงานลบ จริงๆในรถเนี่ยมันเหมือนบ้านเลยนะบางคนทุกข์ที่สุดก็ร้องไห้ในรถบางคนดีใจตะโกนมีความสุขที่สุดก็อยู่ในรถเพราะฉะนั้นในรถเนี่ยสำคัญมากๆอาจารย์เวลาเดินทางไป ประกอบพิธีกรรมให้ลูกศิษย์อาจารย์ไปรถตู้ รถตู้ของอาจารย์เนี่ย จะเสียบ เครื่อง พ่นอโรมาไว้เลย แล้วก็กลิ่นนี้ด้วยคลีนพลังงานอย่างน้อยเราเนี่ยไปเสริมพลังให้กับลูกศิษย์ลูกหาเราก็ต้องมีพลังไปส่งมอบนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปรับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็ไปส่งมอบสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นในคนที่เกิดในชาวราศีพฤษภ สัปดาห์นี้อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนอะไร ทำอะไรให้ดูลาดลาวไว้ก่อนไม่แน่ใจเช็คดวงนะคะฝากประมาณนี้นะลูกนะอืม
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต